สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกับยุ้ยนะคะ ในคลิปนี้นะคะ ก็เป็นคลิปเกี่ยวกับการบริจาคเส้นผมนะคะวันนี้นะคะยุ้ยก็จะมาบอกวิธีการเตรียมตัวในการบริจาคเส้นผมค่ะสำหรับคนผมหยักศกหรือว่าผมทำสีนะคะ ก็เราต้องไปบริจาคที่ไหนนะคะ ในคลิปนี้นะคะก็มีไว้ให้เรียบร้อยแล้วค่ะ
การเตรียมตัวในการบริจาคผมของยุ้ยนะคะ ยุ้ยนะคะไว้ผมประมาณหนึ่งปีนะคะ ให้ความยาวถึงประมาณหกนิ้วขึ้นไปนะคะ ไม่ว่าจะเป็นผมหยักศกหรือผมตรงค่ะ ส่วนคนที่ทำสีผมนะคะ ก็สามารถบริจาคได้ค่ะ เว้นระยะห่างจากการทำสีประมาณสามเดือนนะคะ วิธีการตัดและการจัดเก็บนะคะ ยุ้ยนะคะไปตัดที่ร้านทำผมนะคะ มัดช่อเดียวนะคะ แต่ว่าแนะนำเพื่อนๆเนี่ยให้มัดเป็นช่อเล็กๆหลายๆช่อนะคะ จะได้ตัดง่ายขึ้น แล้วก็จะได้จัดทรงผมได้ง่ายขึ้นค่ะ เมื่อเราตัดเสร็จแล้วนะคะ เราก็ควรที่จะผึ่งแดดประมาณ หนึ่งถึงสอง วันนะคะ ให้ผมแห้งสนิทนะคะ ก่อนที่จะจัดเก็บใส่ถุงใสนะคะ แล้วก็ส่งไปรษณีย์ค่ะ ช่องทางติดต่อนะคะ ก็คือสามารถติดต่อทางเพจจากนางฟ้าถึงคุณวันใหม่ได้เลยนะคะ รวมถึงขอลิงก์การลงทะเบียนในการบริจาคผม รวมถึงข้อมูลต่างๆที่ทุกคนสงสัยนะคะ สามารถสอบถามที่เพจจากนางฟ้าถึงคุณวันใหม่ได้เลยค่ะ สำหรับวันนี้ขอบคุณทุกคนที่ติดตามนะคะ